เพื่อนๆที่เล่น Royal ด้วยกันทั้งหมดนะครับผม อันนี้ผมพูดแบบปกติชนและมีสติมากที่สุดนะครับในการจะแก้ไขปัญหาการปลดแบน และให้เพื่อนๆดูวิธีการพูดของแอดมินนะครับว่าเขาจะแก้ปัญหาตรงจุดกับที่เราคุยไหมผมผมว่าผมพูดเข้าใจนะแล้วก็พูดเข้าใจง่ายด้วยแต่ดูบริการการบริการของแอดมินที่ที่มันที่มันเหลี่ยมแบบว่าก็เหมือนโกงนั่นแหละแต่เราเรามาดูกันหลายๆคนนะครับผมเชื่อว่าเจอเหตุการณ์แบบผมแต่เข้าเข้ามันไม่ไม่ไม่รู้วิธีการเข้าแล้วก็จะโดนโกงไปแบบหน้าด้านๆเดี๋ยวผมจะพิมพ์แอดมินครับแอดมินครับแล้วถ้าเราตอบช้าเนี่ยหรือถ้าเราหารูปอะไรที่เขาให้มายืนยันช้าเนี่ยเขาก็จะปิดแชทหนีปิดแชทหนีมันทำให้ลูกค้าเนี่ยเบื่อหน่ายและถ้าเกิดคุยไม่รู้เรื่องเขาก็จะปิดแชทหนีเราไปเลยให้เราเข้าหน้าเว็บตรงเนี้ยไม่ได้ประจำสังเกตดูนะครับว่าว่าการบริการของแอดมินเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองถามเขาเนี่ย ไอ ดี สิบห้าแปดศูนย์สามห้าหกเติมเงินเล่นไปแล้วพอเติมเล่นถูกระงับเพราะอะไรครับขออนุญาตบันทึกจอนะครับเอาไปลงเป็นวิทยาทานเอาเรามาดูเรามาดูนะครับว่าแอดมินมันจะตอบเราว่าอะไรเขาจะให้เราไปหาคือ ไอ ดี ของผมเนี่ยอันเนี้ยมันมีเพื่อนของผมเนี่ยที่เล่นอยู่ด้วยอีกคนหนึ่งซึ่งคนนั้นไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วพอแล้วแล้วถึงจังหวะเนี่ยมันเข้าสวนกันปุ๊บมันมันมันระงับรหัสรหัสผมมันจะเป็นเฉพาะตอนถอนถอนขายชิปเนี่ยแหละครับเพราะว่า มันเหมือนเป็นการกลั่นแกล้งเนี่ย ให้ให้ไปหา ให้ไปหา Gmail นั้นคือเจ้าของเหรอครับอ่ะผมขอ ผมขอ Gmail Gmail ที่ชำระ หน่อยครับ เพราะว่าการเพราะว่าการที่ Gmail เนี่ย ที่เขาให้ยืนยันเนี่ย ไม่มีใครเขา ใช้หลายไม่มีใครเขาใช้หลาย Gmail หรอกครับ คือเขาจะมีให้ใส่ Gmail แล้วจะได้เงิน ห้าพัน แต่ทีนี้พอเราใส่ไป เราก็ไม่รู้เราใส่เพื่อเงิน ห้าพัน ไปงั้นน่ะเขาก็จะเอาตรงนั้นน่ะมาเป็นมาเป็นข้ออ้างว่านี่มันไม่ใช่นี่นะครับ นี่มันไม่ใช่ Gmail ของอันนี้นะครับ แล้วเนี่ยไอ้ที่เติมเติมไปเนี่ยมันไม่ใช่ Gmail ผม มันเป็นของเพื่อนผม ซึ่งผมไม่ได้ถูกกันแล้วเนี่ย เขาก็จะอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่น เขาเนี่ย ก็คือจะโกงเต็มระบบ ผมเจ้าของตัวจริง ตัวจริง แล้วอันที่เติมอ่ะ คือเจ้าของเหรอ ผมโดน คนเอา ไอ ดี ไปเล่น ไปเล่น ผม แอดมิน เข้าใจปัญหา แต่ แค่ กลั่นแกล้งลูกค้าเท่านั้นแหละ ผมจะดำเนินการ ขอเงิน คืนจาก Google เพราะไหนๆก็จะแบนแล้ว ก็จะแบนแล้ว พอกันที บริ บริการแบบนี้ เอาเปรียบ